การจะสร้างสังคมที่รัฐและประชาชนศรัทธาซึ่งกันและกันขึ้นมาได้เนี่ย แก่นหลักของมันคืออะไรครับ
โอ้ความโปร่งใสเลยคือถ้าเกิดเมื่อไหร่มีความโปร่งใสเนี่ยผมว่าคำถามและข้อสงสัยในเชิงลบอ่ะ มันจะหายไปเอง
หลังจาก อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลมาหลายครั้ง เอ่อ แล้วได้รับคำตอบที่แบบ มันตอบขอไปทีหลายครั้งมากนะฮะ คิดว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจมันยังมีประโยชน์อะไรอยู่ไหม
มีสิ
ฮะ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจในยุคนี้เป็นเรื่องที่เป็นยุคที่มีประโยชน์ที่สุดนะเพราะว่ามันมี
อืม
digital footprint ไง ของคำตอบไง ถูกไหมณวันนี้เนี่ยสิ่งที่คุณอนุทินโดนคำถามจากสังคมคืออะไรนี่คือไตรมาสสามแล้ว
อืม
วัคซีนมีเต็มแขนพี่น้องประชาชนตามที่เคยพูดในวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หรือยัง
แปลว่าถึงแม้ไม่มีผลในเชิงระบบเอาเข้าออกไม่ได้แต่ประชาชนได้รับรู้
ถูกแล้วประชาชนก็ได้ทวงไงแล้วมันทำให้นักการเมืองที่ดีนะต้องพยายามทำตามคำมั่นที่ตัวเองได้ให้เอาไว้กับ กับประชาชนด้วยจริงไหม
ครับ
การพูดในสภาเนี่ยมัน ความเอาว่าโดยระเบียบมันเป็นการพูดกับประธานสภาใช่ไหมครับ
อืม
หรือมันคืออาจจะมีวิวาทะตอบโต้กันใช่ไหม
เรามองหน้าเขา อ่า
นะครับมันก็เป็นนกลไกที่เพื่อลดความรุนแรงอ่ะคือการพูดกับประธานคือเฮ้ย ผมกับคุณสิงห์ไม่ได้พูดกันนะเดี๋ยวทะเลาะกันงั้นผมก็พูดกับประธานคุณสิงห์ก็พูดกับประธานมันก็ลดความรุนแรงแล้วก็ลดลดความเป็นปรปักษ์ต่อกันนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่พูดกับประธานหรอกครับทุกคนพูดกับประชาชน
อืม
นะครับคราวนี้พอสิ่งที่พูดกับประชาชนก็เป็นเหมือนคำมั่นที่ให้ไว้กับประชาชนถูกไหม แล้วสถานการณ์มันเป็นพลวัตอ่ะแต่เดิมผมเคยถูก ต่อว่าว่า กล่าวหารัฐบาลเกินไปว่าจะเจอกับเชื้อกลายพันธุ์ทำไมเหรอรัฐบาลก็มีโรงงานผลิตวัคซีนของตัวเองแล้วจะกระจายความเสี่ยงทำไม ผมก็โดนเนี่ยมองแต่เรื่องแง่ร้ายมาโจมตีรัฐบาลทั้งทั้งที่ผมก็รู้สึกว่าการกระจายความเสี่ยงมันเป็นสิ่งที่ถูกที่สุดท่ามกลางความไม่รู้ของสถานการณ์ใช่ป่ะและณวันนี้มันก็พิสูจน์แล้ว
อืม
ว่าการแทงม้าตัวเดียวนะแล้วก็กว่าที่จะมาหาม้าหลายตัวมันก็ช้าเกินไป นะผู้รับผิดชอบก็ต้องเป็นคนที่ตัดสินใจอย่างนั้นจริงป่ะ
ดีใจไหมที่พูดถูก
ไม่ดีใจเลยเพราะผมรู้ว่าวันหนึ่งที่
อืม
วันนั้นที่ผมได้ยินทางผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติมาขอโทษผมตกใจมากนะ ผมเช็คข่าวอยู่ว่าขอโทษจริงไหมผมไปดูคลิปผมคิดในใจว่าชิบหายแล้ว เพราะผมรู้ครับว่าการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาขอโทษประชาชนแบบนี้ มันต้องแลกมากับการบาดเจ็บล้มตายของประชาชนจำนวนมากไง ผมพยายามที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจอย่างทันท่วงทีเพราะไม่อยากให้มันมีเหตุการณ์วันนี้ที่ติดกันเกือบ สองหมื่น นะครับตายกันวันละสองร้อยแบบเนี้ย คือบางคนบอกว่าตายกันวันละสองร้อยมันมันแย่ขนาดไหน คุณสิงห์ผมเทียบง่ายๆเกิดประเทศนี้ประเทศนี้ มีเครื่องบินตกแล้วมันก็มีคนตายทั้งลำทุกวันอ่ะ
อืม
มันวิกฤตไหมล่ะ แล้วคุณมียังแล้วยังมีวันนี้ยังมีใครกล้าบอกไหมว่าประเทศเราตายน้อยกว่าประเทศอื่น
อืม
ชีวิตไม่ใช่จำนวนนับ และผมยืนยันว่าถ้าเทียบกับประชากร นะครับเทียบกับสถานการณ์แรกเริ่มเดิมทีของเราที่เราเราเริ่มต้นมาไม่เลวนะครับในการควบคุมสถานการณ์การระบาดเราเริ่มต้นมาไม่เลวถ้าเทียบกับจุดเริ่มต้นเนี่ยณวันนั้นที่เราควบคุมสถานการณ์ได้ดีที่แลกมากับ การเสียสละของพี่น้องประชาชนที่เชื่อฟังคำสั่งของรัฐนะฮะ วันนั้นเนี่ยภายใต้ปัญหาและก็อุปสรรคต่างๆเนี่ยนะครับ ที่มันปรับปรุงได้อะถ้ารัฐเตรียมการให้ดีกว่านี้ถูกไหม รัฐจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้ดีกว่านี้เนี่ย วันนี้ การตายมันเกิดขึ้นแต่มันจะไม่เกิดขึ้นแบบ มากมายขนาดนี้เราจะไม่เจอเด็กกำพร้าที่มากขนาดนี้ถูกไหม
ถ้า ฝั่งคุณวิโรจน์เป็นรัฐบาลในสถานการณ์วิกฤตขนาดนี้ คิดว่าจะทำอะไรต่างจากเดิมบ้างหรือว่าจะมีวิธีการทำงานยังไงให้ make sure ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้น
ณวันนี้ก่อนคือณวันนี้เนี่ย วัคซีนเนี่ยต่อให้บางคนถามว่าต่อวิโรจน์มึงเก่งนักเหรอถ้ามึงมาเป็นมึงมึงจะเสกวัคซีน มาได้เหรอ
เออมึงจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยเออ
อ่าคำถามคือวันนี้ต่อให้เราเร่งสั่งซื้อวัคซีนที่มีคุณภาพสูง มันก็ต้องรอระยะเวลาการส่งมอบใช่ไหมฮะ
ครับ
และสิ่งที่เราทำตอนนี้ได้คืออะไรถ้าเรามองวัคซีนเป็นทัพหลวง แล้ว เอาเอาว่าผมใช้มุกตามรัฐบาลนี้เลยกันรัฐบาลนี้ชอบเปรียบเทียบเป็นสงครามใช่ไหม เรามองวัคซีนเป็นทัพหลวง ทัพก่อนทัพหลวงจะมาทัพหน้าต้องห้ามแตกทัพหน้าคืออะไรฮะคือการสูญเสียชีวิตของพี่น้องประชาชนไง ถ้าถามว่าทัพหน้าที่จะไม่แตกคืออะไร คือต้องทำให้ประชาชนเข้าถึงยาได้เร็วกว่านี้ ต้องกระจายอำนาจวันนี้ผมยืนยันนะครับว่ายาฟาวิพิราเวียไม่ได้ขาดสต็อกแต่การเบิกได้อย่างจำกัดมันมาจากระเบียบการเบิกที่ยัง ไม่ได้มีการคลี่คลายให้จ่ายยาได้ง่ายกว่านี้
อืม
ดังนั้นเนี่ย จริงๆเราไม่ต้องคิดอะไรใหม่เลยครับเพราะว่าอธิบดีกรมการแพทย์นะคุณหมอสมศักดิ์อักษิณเขาคิดมาแล้วนะว่า ผู้ป่วยเนี่ยควรได้รับยาฟาวิพิราเวียภายในระยะเวลาสี่วันนับตั้งแต่วันที่เริ่มมีอาการจะได้ผลดี ก็ปรับระเบียบเลยฮะที่ทำกระจายอำนาจ จากกระทรวงสาธารณสุขให้กับกระทรวงมหาดไทยให้กับท้องถิ่นที่ดูแลศูนย์พักคอยต่างๆให้สามารถสต็อกวัคซีนให้สต็อกยาฟาวิพิราเวียแล้วก็จ่ายยา ตามเงื่อนไขที่กรมการแพทย์กำกับได้เพื่อลดการสูญเสียชีวิตให้ให้น้อยลงกว่านี้ให้ได้
ครับ
ถูกไหมและรวมทั้งยาต่างๆที่จำเป็นอย่างเช่น ยาสเตียรอยด์ที่รักษาปอดอักเสบเบื้องต้นอย่างเช่นยาเด็กเด็กซาเมทาโซนอย่างเงี้ยที่แบบกินอย่างเงี้ยก็ต้องสำรองให้พอแล้วก็กระจายอำนาจให้จ่ายยาแต่ไม่ได้จ่ายมั่วๆนะจ่ายภายใต้ข้อบ่งชี้ที่กรมการแพทย์ทำมาให้และกระจายอำนาจออกจากกระทรวงสาธารณสุขเพื่อให้กระทรวงสาธารณสุขดูแลผู้ป่วยสีเหลืองและก็สีแดง
อืม
เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ผมไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลไม่ทำ ผมรู้ชุดความคิดเขาด้วยนะคุณสิงห์
เขาคิดยังไงครับ
เขาคิดว่าจ่ายไปเดี๋ยวยาก็รั่วไหลแล้วไปขายตามตลาดมืด
อืม
เกิด คนไข้กินยาไม่ครบแล้วเอายาไปขายจะทำยังไงแล้วเกิดเกิดดื้อยาจะทำยังไง นะฮะ
ของใครอะ <laughs> เอ๊ะมันฟังนี่นี่เออพี่พี่เป็นความมั่นคงของรัฐป่ะครับเออมีปัญ
โหดร้ายปะ โหดร้ายมากนะมันผมผมระแวงเลยนะเมื่อกี้ถือ
เออ นี่นี่มีใครแอบฟังเราอยู่ป่ะครับตอนนี้เออ
เออถึงขั้นถึงขั้นระแวงนะว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผมเนี่ย
อันนั้นอันนั้นมี ไอ โอ นอนอยู่ในนั้นหรือเปล่า
เออ มันให้ผมผมผมเครียดมากเลยให้ตกใจให้มันจับ เทคโนโลยีมันน่ากลัวมากนะ
<laughs> มองไปรอบๆอ่ะ
เออน่ากลัวนะ
โอเค
คือมันก็เลยบอกมันมีวิธีในการจัดการแหละนะครับแล้วก็กลัวว่าจะเอายาไปขายในตลาดมืดบ้าง คำถามคือเนี่ยรัฐรัฐบาลชอบคิดอย่างนี้ว่าคนไทยไม่มีความรู้หรอก antigen test
อืม
เกิดแจกจ่ายไปจะตรวจเองเป็นไหมหรือถ้าเกิดให้ไปแล้วไม่ไม่เอาไปตรวจเอาไปขายล่ะคืออย่างนี้ คือในรัฐที่พัฒนาเนี่ยเขาต้องเชื่อก่อนว่าประชาชนมีความรู้
อืม
ต่อให้ประชาชนไม่มีความรู้ คุณไม่โทษประชาชนการที่ประชาชนไม่มีความรู้คือรัฐสื่อสารความรู้ไม่ดีพอ
อืม
รัฐก็ต้องทำหน้าที่ให้ประชาชนมีความรู้ โอเค อาจจะมีประชาชนกลุ่มหนึ่งแต่ไม่มากหรอกที่ไปกระทำความผิดตามกฎหมายเอาไปขายตามตลาดมืดบ้างการปราบปรามและการบังคับใช้กฎหมายก็เกิดขึ้นคู่ขนานกันไง เขาเรียกเรียกว่าระบบ auto on คือเปิดก่อนแล้วเจอปัญหาค่อยปิด
อืม
แต่รัฐไทยชอบคิด auto off คือกูปิดก่อน แล้วทนไม่ไหวเหตุการณ์บานปลายถึงค่อยเปิดแล้วมันเปิดไม่ทันไง
แปลว่า แก่นของความรู้สึกและ การตัดสินใจกระบวนการทั้งหมดคือความไม่เชื่อใจซึ่งกันและกันรัฐก็ไม่เชื่อประชาชน
ไม่เชื่อใจประชาชน
และประชาชนในทางกลับกันพอรัฐไม่เชื่อใจประชาชนก็เลยไม่เชื่อใจรัฐกลับไป
คืออย่างนี้ไอ้เรื่องของยาใต้ดินที่ไปซื้อกันใต้ดินถามว่าวันนี้ถ้าถามว่ามีไหม ผมบอกมี มีแล้วรัฐก็เจอปัญหาด้วยแต่ผมบอกแต่เรามองปัญหาต่างกัน
อืม
ผมมองปัญหาว่าการที่มีการการขายยาใต้ดินเพราะ ประชาชนเข้าถึงยาจากรัฐได้ยากไง
อืม
คือถ้าเกิดประชาชนเข้าถึงยาจากรัฐได้อย่างสะดวกมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนไม่ล่าช้าไม่ต้องรอคอยความตาย
ก็ไม่ต้องไปสู่ตลาดมืด
ยาตลาดมืดที่ราคาวันนี้เนี่ยฟาวิพิเวียที่เขาขายกันในตลาดมืดบางห้าสิบเม็ดบาง บางที่ขายกันถึง หนึ่งหมื่น บาทก็มีนะ
อืม
คือมันมันมันจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ไงแล้วก็กลัวว่า
อืม
กินแล้วมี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 ข้อ มีข้อชี้แจงแบบนี้ด้วยนะที่ผมได้ยินมาคือถ้าเกิดกินแล้วไม่ครบมันก็จะดื้อยา วิทยาการสมัยใหม่คุณหมอหลายคนก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่ายาต้านไวรัสไม่ใช่ยาปฏิชีวนะ นะครับ
อืมครับ
ยาต้านไวรัสไม่ใช่ยาปฏิชีวนะดังนั้นเนี่ยการกลไกการดื้อยาเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวหรือน่ากังวลขนาดนั้นและต่อให้มันมีปัญหาที่เกิดจากการดื้อยามันก็เทียบไม่ได้กับการล้มตายของประชาชนเป็นจำนวนมากแบบนี้
ครับ โอเค
ถูกไหมมันมันคือมันต้องชั่งแหละ
ครับ
นะว่าความเสี่ยง ของทางนี้ทางของการเข้าถึงยาช้าคือความตายอ่ะ
อืม
แต่ก็ความเสี่ยงการเข้าถึงยาเร็วมันอาจจะมีปัญหาบ้างคุณก็ใช้กฎหมายไปไปไปแก้ไม่ได้เพิกเฉยนะ คุณก็ไปปราบปรามเอาถูกป่ะ
อืม
คือคือรัฐต้องชั่งใจสิ ถูกไหมแต่วันนี้คือ มุมของรัฐคือฉันไม่เชื่อใจประชาชน
อืม
ทั้งในเรื่องของกลัวประชาชนจะไปทำทุจริตกลัวทั้งประชาชนไม่มีความรู้ถ้าคุณกลัวอย่างนี้นะประชาชนก็จะไม่มีความรู้อยู่วันยังค่ำ
ครับ
แต่สำหรับผมผมเชื่อว่าประชาชนมีความรู้และต่อให้ไม่มีความรู้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐที่ต้องทำให้ประชาชนมีความรู้และผมเชื่อว่าพลังของประชาชนที่มีความรู้แล้ว ผ่านโซเชียลมีเดียก็จะช่วยเผยแพร่ความรู้นั้นให้กับประชาชนที่ยังไม่รู้เขารู้ในที่สุด ถูกไหม
ดูเหมือนว่า แก่นของปัญหาอย่างหนึ่งนะอาจจะไม่ใช่ทุกอย่าง คือวิกฤตศรัทธา คือความไม่เชื่อใจอ่ะรัฐไม่เชื่อใจประชาชนก่อน แล้วประชาชนก็ไม่เชื่อใจรัฐ ทีนี้ ในโลกอนาคตซึ่งไม่ได้พูดถึงแค่สถานการณ์โควิดอย่างเดียว การจะสร้างสังคมที่รัฐและประชาชนศรัทธาซึ่งกันและกันขึ้นมาได้เนี่ย แก่นหลักของมันคืออะไรครับ
พวกความโปร่งใสเลยคือถ้าเกิดเมื่อไหร่มีความโปร่งใสเนี่ยนะฮะ ผมว่าคำถามและข้อสงสัยในเชิงลบอ่ะ มันจะหายไปเองสังเกตไหมว่ารัฐบาลชอบบอกว่ามีข่าวลือเป็น fake news ข่าวลือเป็น fake news ผมตั้งคำถามเถอะถ้าเกิดข่าวรัฐมันมีประสิทธิผลนะและมันเข้าถึงง่ายนะ ข่าวลือจะมีไหม
อืม
คุณอย่ามองข่าวลือในทางร้ายทั้งหมดนะ ผมนะผมเห็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ ที่เขาแชร์ fake news อะไรกันเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องยารักษา โควิด สิบเก้า เนี่ยผมเห็นก็รู้แล้วสมุนไพรนั้นโน้นนี้อะไรก็รู้อาหารเสริมนั้นโน้นนี้เนี่ยนะครับ ที่เขาแชร์กันว่ากินแล้วมันจะ ป้องกันโควิดได้รักษาโควิดได้อะไรด้วย คือ ถามว่ามัน fake news ไหมเป็นแต่มันเกิดขึ้นได้ยังไงเกิดจากเจตนาทุจริตไหมไม่ เขาเกิดจากความห่วงใยในลูกหลานของเขาไง
อืม
เขาไม่มีอะไรเขาไม่มีวิธีที่จะทำได้ดีกว่านี้แล้วไงถูกไหมวัคซีนคุณก็ไปเลื่อนเขาถูกไหมฟาวิก็เบิกยาก แล้วก็ทำอะไรอ่ะก็ได้สุดท้ายเนี่ยพอข่าวรัฐมันขาดประสิทธิภาพข่าวลือเมื่อเกิดขึ้นแล้วคุณก็จะไปจับเขาอีกเหรอถูกไหม
เรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการโปร่งใส เรื่องของความชัดเจน สิ่งเหล่านี้ถ้ามันทำอย่างเป็นกิจลักษณะ คนก็จะเริ่มมีศรัทธากลับมาใช่ไหมฮะ
แล้วก็ เปิดใจรับฟังบ้างคือการเป็นรัฐบาลนี้สังเกตไหมฝ่ายค้านชื่อก็บอกว่าฝ่ายค้าน
อืม
นะ เขาก็ไม่มีหน้าที่จะมาอวยรัฐบาลหรอกเพราะเพราะเมื่อไหร่ที่คุณอวยรัฐบาลคุณก็จะขาด
เสียเครดิตทันที
คุณจะเสียเครดิตคุณจะเสียจุดยืนในการเป็นฝ่ายค้านถูกไหมคุณต้องตรวจสอบรัฐบาลจริงไหมแต่การเป็นรัฐบาลเนี่ย คุณไม่ใช่เป็นฝ่ายค้านของฝ่ายค้านไง คุณเป็นฝ่ายบริหารไง
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้จัก ที่จะเลือกนะครับนำเอาข้อเสนอแนะของฝ่ายค้านเนี่ยมาประยุกต์หรือเอามาปรับปรุงต่อให้เป็นข้อเสนอแนะหรือเป็นการตัดสินใจเชิงนโยบายที่มันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น คุณปฏิเสธทำไมอ่ะ คือ อย่ากลัวเสียหน้าเลย
ครับ
นะผมคิดว่ารัฐบาลยุคใหม่ผมคิดว่าจะต้อง ต้องประกาศเลยว่าไม่กลัวเสียหน้า
อืม
เอาประชาชนเป็นหลักก่อนเรื่องหน้าตารัฐบาลเป็นเรื่องทีหลัง นะครับแล้วก็ความโปร่งใสเป็นเป็นเป็นพื้นฐาน โอเคแหละภายใต้ข้อจำกัดบางอย่างมันมีอะไรที่อาจจะต้องตัดสินใจทำโดยที่ประชาชนอาจจะไม่พอใจอยู่บ้างเพราะการเปลี่ยนแปลงในโลกใบนี้มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนจากจากศูนย์เป็นสิบโดยทันทีจริงไหม ถูกไหม ทำไมไม่ตัดงบทหารให้มันเป็นศูนย์บาทไปเลยอ่ะบางบางคือตอนนี้ต้องยอมรับภาพลักษณ์ของทหารและตำรวจเนี่ย ในมุมของประชาชนเนี่ยถือว่าผมว่าตกต่ำมากนะ
อืม
อย่างล่าสุดที่ มี
การสลาย
การตั้งคำถามจากประชาชนว่าอ่ะเนี่ยมีมีการตั้งข้อสงสัยว่ามีมีมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเฉยๆอ่ะปรากฏถูกตำรวจเขาอ้างว่าอย่างนี้นะแต่ข้อที่จริงก็คงต้องไปสอบสวนนะว่าจริงไหมว่าที่เขาเป็นอย่างนั้นว่าตำรวจอยู่ไปไปไปเข้าไปจัดการเลยอ่ะด้วยความรุนแรงเลยเนี่ย
อืม
คือมัน ก็มีคนตั้งคำถามว่าตัดงบมันไปไปหมดเลยแต่ในทางเป็นจริงเนี่ยมันเราไม่สามารถตัดงบตำรวจกับทหารเป็นศูนย์บาทได้ใช่ไหม
อืม
ซึ่งก็โอ้โหอาจจะต้องมีประชาชน ไม่พอใจว่าทำไมไม่ตัดงบเขามากกว่านี้ถูกไหมแต่เราก็ต้องยอมรับว่าทหารที่ดีตำรวจที่ดีก็มีอยู่บ้าง
แล้วถ้าเขาทำตามหน้าที่สถาบันเหล่านี้ก็ยังมีฟังก์ชันที่สำคัญในสังคมอยู่
ใช่ใช่เราก็ต้องมีงบประมาณให้เขาจริงไหม
เพียงแค่อะไรที่ไม่จำเป็นก็ต้องมากางซึ่งความโปร่งใสคือหัวใจสำคัญ
ใช่ไหม ถูกต้องแล้วเราก็ตัดเฉพาะตรงนั้นนะครับแล้ว
และเสียงของประชาชนก็ต้องมีน้ำหนักมากกว่านี้
ใช่